ครับกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวนะครับทั้งที่อยู่ในไทยและกับพี่น้องเฮาทางสปป.ลาวพี่น้องเฮาที่ไปทำงานที่ต่างประเทศหลายๆประเทศนำกันนะครับทั้งที่มีครอบครัวและไปทำงาน ขอให้มีความสุขและก็ดูแลสุขภาพห่างไกลจาก เชื้อโรคเชื้อราเฮานะครับก็ห่างหายไอ้บ่ได้ลงคลิปพ้อกันหลายมื้อ ก็พอมีภารกิจการงานที่ต้องเฮ็ดแล้วก็มีเดินทาง ส่งต้นมะกอกให้เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจสั่ง เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับที่สั่งไปปลูกไปใส่กันก็เพิ่งเสร็จไปแล้วก็เดี๋ยวก็สิส่งน้ำหมักขี้งัวที่เพื่อนๆพี่ๆสนใจก็สิ200-300ขวดอยู่นะครับก็เรียงคิวกันส่งกันไป ก็มื้อนี้ก็สวนเกษตรก็จะสิได้เข้ามารีวิวต้นเนี่ยครับเป็นต้นฝรั่ง ที่สวนเกษตรสั่งมาจากทางสวนเพิ่นเอามาส่งคือต้นเล็กๆส่ำเนี่ยเป็นฝรั่งใส่แดงที่สวนเกษตรขึ้นรูปให้เบิ่งเนี่ยนะครับเนาะ เป็น สั่งมาจากต้นเล็กๆแล้วก็มาเพาะเลี้ยง เป็นแคปซูลน้อยๆส่วนประมาณคืบหนึ่งแล้วก็อยู่มา1อาทิตย์เลี้ยงไว้ก่อนแล้วก็มาขยายเป็นถุงประมาณส่ำนี้โดยการผสมดินที่สวนเกษตรเฮ็ดไว้ก็คือเป็นดินที่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ดิน มูลจากมูลงัวแห้งแล้วก็ มาผสมกันหมักไว้ประมาณ2อาทิตย์แล้วก็มาลงพืช ไว้ สำหรับดินที่เหมาะสำหรับการปลูกพืชที่ดีที่สุดก็คือเป็นดินที่สวนเกษตรกำให้เบิ่งเนี่ยนะครับมันก็ต้องมี แร่ธาตุเป็นดิน 15% แล้วก็แร่ธาตุในดิน 5% แล้วก็ น้ำอีก 25% แล้วก็โพรงอากาศอีก 25% นะครับเนี่ยคือเป็นดินครบ ที่ดีสำหรับการปลูกพืชก็คือเป็นดินแบบนี้ครับก็คือกำแล้วก็สิเป็น ก้อนๆจับกันแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถหลุดออกได้ง่ายๆแบบนี้ครับคือกำแล้วก็คือแบบนี้ก็คือเหมาะสำหรับการปลูกพืชลงพืชลงสวนเฮาแบบนี้ครับสำหรับดินที่บ่แนะนำให้ ไปปลูกเลยเพราะว่า มีการชุ่มน้ำสูงก็คือเป็นดินที่เมื่อเฮาเป็นดินจับขึ้นมาเบิ่งแล้วก็กำเบิ่งเนี่ยก็คือ มีน้ำหยดออกแบบนี้เมื่อเฮาไปปลูกแล้วต้นหมอกต้นไม้เขาก็รากเขาก็สิบ่สามารถหาอากาศ ได้เพราะว่าน้ำอยู่ในดินเขาหลายเมื่อเฮาปลูกไปเนี่ยเขาก็สิออกเป็นลักษณะใบเหลืองแล้วก็ใบไหม้ไปได้ฉะนั้นเวลา เฮาสิใส่ปุ๋ยหรือดูแลพืชเฮาต้องปล่อยให้ดินเขาหมาดๆคือเป็นเหมือนกับดินชุดแรกที่สวนเกษตรกรรมให้เบิ่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าในดินในโพรงอากาศเขาก็สิมี อากาศเขาได้เมื่อปลูกพืชลงไปเขาก็สิสวยสิงามขึ้นไว เพื่อนๆหลายคนเห็นที่ลงคลิป หรือว่าการดูแลเบิ่งก็เห็นเป็นบอกว่าเป็นใบใหม่เป็นแบบเนี้ยครับก็คือไปใส่ปุ๋ยแก้ไขเขา เมื่อแก้ไขลงไปเมื่อดินเฮาบ่มีคุณภาพใส่ปุ๋ยหยังไปเขาก็บ่มีประโยชน์หยังนะครับคือเราต้องดูแลดินก่อนนะครับ เฮ็ดให้ดินเขามีคุณภาพก่อนจั่งค่อยลงปลูกแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยเขา สังเกตก็คือว่าเหมือนกับเราปลูกต้นผักปลูกหอมไปก็คือเราต้องไปพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขาเขาก็สิงอกงามขึ้นเมื่อเรารดน้ำไปเรื่อยๆดินหน้าดินเขาก็สิปิดแน่นอากาศบ่สามารถเข้าไปหา รากได้รากบ่มีอากาศ ซอยในการปรุงอาหารได้เขาก็สิบ่ค่อยเจริญเติบโตหรือใบเหลืองไปนะครับ ครับก็เดี๋ยวก็รอชมรออัปเดตต้นกล้าต้นพันธุ์ฝรั่งใส่แดงของสวนเกษตรไปนำกันนะครับก็อนาคตก็คงจะปลูกไว้แล้วก็ ตอนกิ่ง เพาะชำขยายออกไปอีกนะครับแล้วก็ มีการเพาะพันธุ์แต่กิ่งไว้ เพื่อเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็สิได้มารับมา นำไปปลูกได้ ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับคลิปนี้ก็สิขอจบแค่นี้ก็ ดูแลสุขภาพ ห่างไกลจาก โรคเนาะครับเนาะแล้วก็ล้างไม้ล้างมือ ห่างไกลจากโควิดกันครับขอบคุณครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม